พ่อบ้านราชาตอน 280 สายฟ้าสีม่วงต่างจากสายฟ้าทั่วไป ต่อให้ข้าใช้วรยุทธ์สู่ปีศาจแล้ว ก็ยังดูดกลืนพลังของมันได้ไม่หมด ยิ่งข้าดูดพลังนี้ แล้วปล่อยให้มันวิ่งพล่านในร่างแบบนี้ มันก็จะมีปัญหาต่อข้านะสิ ข้าต้องหาทางอื่น ถ้าข้าไม่โดนผ่าตายซะก่อนแล้วนะ ถ้าโดนสายฟ้านั้นมากๆ ข้าเองก็คงไม่ไหว มาแล้ว เอ๊ะ สายฟ้าสีม่วงขั้นสวรรค์ขั้นหก วรยุทธ์สู่ปีศาจ บ้าเอ้ย เฮ้ย สายฟ้านั้นเร็วเกินไป ข้าดูดกลืนมันไม่ทัน ตอนนี้ร่างเราถูกช็อตไปทั่วร่างแล้ว ข้าเริ่มจะไม่ไหวแล้ว ถ้าโดนมาอีกแล้วก็ บัดซบจริงๆ จะมาอีกแล้วสินะ สายฟ้าขั้นหก ไม่ให้ตั้งหลักหายใจกันเลย ใครจะไปคิดกันล่ะ ว่าคนอย่างข้าจะต้องมาตายเพราะปกป้องเด็กคนนี้ ข้าก็ต้องปกป้องให้ได้ ข้าหมายถึง ถ้าข้าไม่ได้ช่วยเจ้า ข้าคงไม่ต้องมาตายทรมานแบบนี้ เอาเถอะ มันเป็นโชคชะตาที่ข้ามันโลภมากเองสินะ แต่ข้าไม่เสียใจเลยกับสิ่งที่ข้าได้ทำ แม้โอกาสรอดไปได้จะน้อย แม้ข้าจะล้มเหลว แต่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ข้าก็ยังจะเลือกทำเช่นเดิม ข้าแค่หวังว่า ข้าคงได้มีโอกาสครั้งต่อไป เอ๊ะ เปลวเพลิงสีฟ้าหรือ เปลวเพลิงสีฟ้านี้สามารถต้านสายฟ้าม่วงนั้นได้ หรือว่ามันอาจจะเป็นเหตุผลที่คนผู้นั้นมอบเปลวเพลิงนี้ให้ข้า ก็เพื่อช่วยให้ข้าเข้าไปในหุบเขาอัศนี หรือมีบางสิ่งที่คนผู้นั้นต้องการในหุบเขาอัศนีโหมกระหน่ำแต่เขามาเอาเองไม่ได้หรือ ไม่สิ ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาคิดเรื่องนั้นแล้ว ที่สำคัญในตอนนี้ คือการออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ส่วนเรื่องคนผู้นั้นเอาไว้คิดในภายหลัง ไม่รู้ว่าเปลวฟ้านี้จะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน แต่สายฟ้านั่นคงจะมาแบบไม่หยุดแน่ๆ ข้าต้องรีบแล้ว ชิ สายฟ้ามันเริ่มผ่ามาถี่ขึ้นเรื่อยๆเลย และดูเหมือนจะเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆด้วย ในไม่ช้ามันคงจะ หืม มาแล้วสายฟ้าม่วง สวรรค์ขั้นเก้า แม้แต่เปลวไฟก็เริ่มจะต้านไม่ไหวแล้ว ถ้าเปลวไฟนี้หายไปพวกเราได้จบสิ้นแน่ เพราะข้ามั่นใจมากเกินไปหรือ นี่คงเป็นค่ายกลที่เจ้าจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์นั้น สร้างไว้เพื่อป้องกันผู้บุกรุก ข้าที่ไม่ใช่จักรพรรดิในตอนนี้จะเอาอะไรไปจัดการมันได้ล่ะ หืม เอ๊ะ นั่นอะไร ใช่แล้ว ตาแก่จิ้วเคยบอกไว้ว่า เขาเคยถูกพายุสายฟ้าสีม่วงผ่าเข้ามาแล้วพัดเข้าไปในใจกลางพายุโดยบังเอิญ หมายความว่าค่ายกลของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์มันยังไม่สมบูรณ์ และช่องโหว่นี้มันไม่ได้ถูกสร้างไว้โดยผู้ตั้งค่ายกลแต่ถูกผู้อื่นสร้างเอาไว้ ใช่แล้ว แสงสีแดงนั่นเป็นช่องโหว่ของค่ายกล และเราจะต้องเข้าไปในนั้น <laughs> จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ทำได้แค่นี้หรือ โดนคนอื่นมาเจาะรูโหว่ในค่ายกลแบบนี้ได้น่าขันหรือน่าขำสิ้นดี <laughs> กูสารตรงเลิกนอนแล้วตื่นขึ้นมาถึงเวลาที่เจ้าต้องลงมือแล้ว <laughs> เอ๊ะ อะไรเนี่ย เห็นสีแดงนั่นไหม นั่นคือทางออกเจ้าต่อยให้มันเป็นรูโหว่ให้ใหญ่กว่าที่พอเราจะผ่านไปได้หรือไม่ ฮะฮะฮะ ไม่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 ข้ากลัวสายฟ้านั่น ข้าเองก็กลัว แต่เจ้าเลือกจะกลัวสายฟ้านั่นหรือว่าเจ้าจะยอมตายกันฮะ แม้เราจะตาย แต่ก็ไม่เสียใจที่ได้ลองพยายามออกไปนะ ไม่เป็นไร ข้าจะกอดเจ้าไว้ไม่ปล่อยเจ้าไปไหน ต่อให้เราต้องตายข้าจะขอตายก่อนเพื่อปกป้องเจ้า ข้าจะไม่ยอมปล่อยมือเจ้าแน่นอน ดังนั้นเจ้าเองก็อย่าได้ยอมแพ้นะ บ้าเอ้ย ข้าก็แค่ต้องการให้เจ้าต่อยมันให้ข้าแค่เนี้ย เฮ้ยพูดซะซึ้งเลย อืม ตุ่มแป้ง แป้ง เอ๊ะ ดีมากเจ้าหนู สำเร็จ ฮ่าฮ่า เอ๊ะ เจ้าไม่เป็นอะไรนะ ไม่เป็นไร ข้าก็บอกเจ้าแล้วไง ตราบที่ข้ายังมีลมหายใจ ข้าจะโอบกอดเจ้าไว้เอง ไปกันเถอะ แสงนี้ ช่างดูอบอุ่นเหลือเกิน